มวัวนี่กินได้กินบ่ได้กินดีกินบ่ดีนมแท้นมเทียมสำหรับหมอแพรนะคะ อันดับที่หนึ่งนมวัวเป็นอาหารที่กินได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นนมวัวแท้บ่ได้มีสารอะไรตกค้างเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลย กับหมอแพรกับไงมานำนมวัว ตอนหมอแพรตั้งท้องหมอแพรก็กินนมวัว แต่ปัญหาคือที่หมอแพรบอกว่าหมอแพรไม่กินนมวัว และปัจจุบันเนี่ยบ่ใส่ผลิตภัณฑ์จากนมวัวเข้ามาในชีวิตแล้วเพราะว่าหมอแพรมีปัญหาเรื่องการแพ้นมวัวแค่นั้นเอง ผู้ใดบ่แพ้ก็กินทำไมคะปัญหาคือหมอแพรไม่สามารถย่อยโปรตีนในนมวัวได้ อันแพ้ธรรมดาคือเรียกว่าแพ้แบบขี้แตกลำไส้ย่อยไม่ได้ธรรมดาก็คือ lactose intolerant คือไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสได้ใช่ไหมซึ่งสมัยนี้เขาก็จะมีนมวัวที่ไม่ใส่แลคโตสอะไรเงี้ยแต่ว่าของหมอแพรคือตรวจพิเศษคือตรวจแพ้เวย์แพ้เคซีน คือแพ้โปรตีนที่อยู่ในนมวัวอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งอาการแพ้บ่ได้ขี้แตกค่ะ สิ่งที่หมอแพรเกิดขึ้นคือ กินมื้อนี้นะ อีกประมาณ สอง อาทิตย์ กินแล้วมันจะสิวขึ้น สิวอักเสบขึ้น แล้วขี้เหม็นตดเหม็น แล้วกรดไหลย้อนมันขึ้น หรือแม้กระทั่งบางที่ขี้กระเยอะขึ้นแบบว่าคันหัว เขาเรียกว่าเอ็กซิมาผื่นแพ้น่ะขึ้นนะ ซึ่งมันบ่แม่นว่ากินมื้อนี้ขึ้นมื้อนี้ อันนี้มันเป็นการแพ้แฝงแรงๆนานๆน่ะ คือมันกินมื้อนี้ขึ้นอีก สอง อาทิตย์ ซึ่งเจ้าอาจจะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นกินนมวัวหรือเปล่า หรือกินผลิตภัณฑ์จากนมวัวหรือเปล่า นั่นเป็นเหตุผลว่าหมอแพทย์เริ่มมาศึกษาเรื่องนี้หมอแพทย์ก็เลยหยุดนมวัว แล้วอาการพวกนี้หมอแพทย์ก็เลยดีขึ้น ก็เลยมาบอกทุกคนว่าหมอแพทย์ไม่กินนมวัว เพราะเหตุนี้ และถ้าผู้ใดไม่แพ้ไม่ได้มีอาการแบบหมอแพทย์เจ้าก็กินนมวัวได้ตามปกติเนาะถ้าจะให้ดีก็อย่ากินเยอะเกินไป เพราะว่าต้องยอมรับว่าในนมวัวมันมีความอ้วนแฝงอยู่เนาะบ่ว่าจะมีไขมันจากนมวัวแท้ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งน้ำตาลเนาะน้ำตาลในนมวัวแม้จะเป็นนมจืดก็เป็นน้ำตาลแลคโตสนะคะ อันนี้คือความจริงเนาะเอาละเคลียร์นะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนมวัว ผู้ใดกินได้บ่แพ้ก็กินไป ถ้าผู้ใดแพ้ก็เลี่ยงเป็นนมอย่างอื่นก็แค่นั้นเองนะคะ นี่คือสูตรนมวัวของหมอแพรค่ะอ่ะ ผู้ใดกินนมวัวหรือกินนมสูตรใดพิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์เดี๋ยวมื้อหน้าหาสาระดีๆมาให้อีกค่ะ